โอ้ย ໜາວແທ້ໜາວວ່າ ໜາວຈົນຫຳຫົດ.
ຄືມ່ວນເນາະ.
ກະກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ som phit L A O ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະຫຼັງຈາກທີ່ຫ່າງຫາຍກັນໄປນານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕິດວຽກຕິດງານເນາະ ບໍ່ໄດ້ລົງຢູທູບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກະຊິມາຂວ້າງແຫເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ແຫເຮົາກະໄດ້ ແຫປາຊິວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊິມາຂວ້າງເອົາປາຊິວນີ້ແຫຼະ. ນີ້ບັນຍາກາດຍາມແລງ ໂອ້ຍ ນີ້ ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕຶກເອົາປາຊິວເນາະ. ລົມໜາວແຮງແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ໂອ້ຍ ເອົາກໍເອົາກໍຂອງ ຄືບໍ່ກໍຄຸ.
ນີ້ເດ້ ຊົ່ວນີ້ເຊື່ອ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງກໍໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອົາໃສ່ຊົ່ວນີ້ໃຫ້ມັນເຕັມ.
ມີບໍ່ປາຊິວເນາະ?
ຊິບອກ ຍັງ
ມາລຸ້ນນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີປາມີປູຢູ່ບໍ່? ເດ້ ບໍ່ເຕຍເດ້.
ແຮວ່າຕັດຜົມໃຫ້ບໍ່ເຕຍ ບໍ່ເຕຍມາເລີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຈອບ.
ປາຊິວແຕກໂຄກໆຂຶ້ນ.
ມາຕີ ຕາມມາຕີ. ໂອ້ຍ
ບ້ານຊິລົງ.
ໄມ້ແທ່ງບໍ່ຈັກ ມີໄມ້ບໍ່?
ແໝ ຈັກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາຍນີ້ ນີ້ ນີ້ ໜາວແທ້ໜາວວ່າ. ນັ້ນ ຕິດແລ້ວ
ຕິດແລ້ວເນາະ
ຕິດແລ້ວ ຕິດແລ້ວ.
ພໍລຸ້ນຢູ່ບໍ່?
ເຮັດເດ້ບໍ່ເຕຍ.
ແນວບໍ່ເອົາຖືກອາກຖືກເຈາະ.
ໄປຫາເຊືອກມາຕິ. ຫາເຊືອກມາຕິ. ໂອ້ຍ ໜາວແທ້ເຮີ້ຍ. ມັນບໍ່ຈອມນະເມື່ອກີ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຕິກີ້ບໍ່ເຈີ.
ມັນໃກ້
ອອກເບິດແລ້ວ.
ໄປສັ່ນລົງນ້ຳຈ້ຳ.
ໄດ້ ພຸ້ນ ແຕ່ລຸ່ມພຸ້ນ. ເອົາ ເກັບ ເກັບ.
ພຸ້ນ ອອກເບິດ ສັ່ນອອກບາງຢ່າງ.
ໂອ້ຍ ນີ້ຫຼາຍກວ່ານີ້ແຫຼະຈັກໜ່ອຍ ໝູ່ຈະບໍ່ເອົາມານະ.
ໝາຍເຖິງເອົາມາກູ
ເອີ
ຫາໄດ້ຊົ່ວ.
ໂອ້ຍ หนาวแท้หนาววาวหนาวจนหำหด
คืออ้วนวะ คืออ้วนวะ
น่าจะหมดเนาะ
โอ้
งัดมัน
คอย ขอควางใกล้โพดควางใกล้ๆให้มันได้ป่าปลาซิวมี
กลางคืนหันผมมาขวาง
เด็กตัวหนึ่งเฮ้ยเพื่อนหยอกออกเบิดหันตีจะเสียดาย
เอาอันนั้น
ได้นะ
เอา
เฮมาเลยมาแต่
แม่เฒ่าอ่อน
โอ้ย
อู้เหลือมเน่าเลยเด้ใช้บุตรเอามาดังไผ่นี่ ลังดังไผ่ไหล ไหลสดนี่
เดี๋ยวว่าพระดังไผ่ข้างหำ
หาดเป็ดอันนั้นเมื่อไปพุ่นอะไรหันยังจะเป็ดเดียว
แล้ว
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
พุ่น
นี่
ไอ้
ก็จะเป็นเจาะมึงมัน
เวียนจอเม็ดเจ็บมีซึ่ง
มาตามมา FC เน่าเลยเธอ
ถือมาได้ปะ ก้นขาดยังบ่ตาย
หัวนี่ ภาษาคนคือ
ซากดเนาะกดจนหวีกนะ
โอ้
บาดนี้ได้กินปุ่น
ย
โอ้ยไปหาเชือกนะ
เบ็ดเกาะหำเด้อ พอเอิ้นลานมาติ
พ่อเอิญพวกเรียกหน่อยมา
บ้าปฏิอันโทรหาบุ
อยู่ไส
โอ้ยสิพันจะเก็บเลยนี่ นี่เพื่อนโคลิ้นเลย
เออลายรีบอ่ะเอาขึ้นมาเลย
อย่าคืนมาอย่าสิยองนะ
ลายเฮ้ยอย่าสิหยอก
มันถือผู้ออกพี่บ่ปงบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนาวกันนาว ป้าอะไรนี่คน
ลายเฮ้ย โอ้ย
นี่
โอ้ย
อุ้ยนะนี่แต่ป้านี่ ปลาซิวพี่น้องปลาซิว ปลาสดๆเลยนี่
สดๆร้อนๆ
สดร้อนๆขึ้นมาใหม่ๆนี่ หม้อลงน้ำก็จนไข่ห้ามหลีเบิด
ตายแล้วเนาะ โอ้ย
เมื่อข้างไฟเอา
จากไพ่เท่าอยู่นี่
พี่ว่า
เมื่อดังไฟเอาตื่น
บ้าเด็กหน่อยนี่กับบุเห็นเลยมาเก็บนี่
เอามาหลุดหนาคนสิเก็บนี่บ่แล้ว อีกุ้งก็ซื้อเด่น
เบิด
พ่อขัวอันนั้นโชยได้ ห้อยก็ซื้อได้นี่ เอาเลยบ่
เอาโลดโอ้ยตายแล้วบัดนี้ ตอนกระเว้นบ่อยากมาเนาะ
ถือ
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยนี่กินน้ำ ก่อยเลยเนาะ
เอาสมเอาใบผักหอมมาใส่ ว่านะเนี่ยเพิ่นตึกบ่จอมบ่แจมสั่ง เพิ่นจอมๆจะได้กว่านี้แหละ
ฮอดบ่พื้อซ้ำนะ
พืชได้ติ
กลางคืนหนาลายสิ
เฮ้ย
พื้อสั่น
เอาหยาเอาชาลี
เฮ้ยผู้ใดเอาผู้ใดนี่คือว่าหยังป้าหยังอยู่
พอก่อนเลยมาเก็บ ปิดไว้ก่อน
พ่วงเลยก็ได้แต่บ่เห็นมันดีนี่นะ เออ
สู้มาอยู่สู้ อุ้ย
แช่อยู่ในน้ำแม่มือตก
ลงมาที่มั้ยจ้ะ
เอ้ย อีบ้าเขาอยู่ในเทิงนี้ยังสิย้านอยู่
ผู้เดียวเฮ้ย
เดี๋ยวไฟมาจอกคน
ไกลกันโพดเฮ็ด
โอ้บ่ถือเต็ม
บ่ถือแล้วจอมบ่จอม
มันไกลกันมันตื่นมันไปบ่อนอื่น
พุ่นเพียง
สั่นออกโลด
ไก่กันโพด
คือไม้เครื่องต่อ
เฮ็ดดีๆสิดึงของหมู่ใด
ไปทางไหนหน่อยไป
พุ่นแจ้พุ่นอีก
คุณน้าอยู่พุ่น
เจ๊ใช่
แย่จัง อ้าวเงือก
บ่ได้จำแรงเด้
อืม
พุ่นนะอย่าไปพุ่น
เออเพียงนี้นะ
บ่ได้โตเลย
มันตื่น
บ่ได้เอาวิอันนั้น
นี่วะ
พอ
อืม อืม
บ่ได้เอาโคมาแย่งลูกก็อยากไปเบิ่งลูกนะ
ไป
มีนะ
มีหาหลาย
มีบ่ได้
ไปทางคุณเลย เนาะ เอากวนถนนไปคุณ
นี่นะมันมือเป็น มือค่ะ
เฮ้ย
เนี่ยบ่ออก อยู่ใช่ คนได้เป็น เงาบ่ เอาเด็กตกเลย
อะไรวะ
ที่คือจะบาทจะอีท2 บาท
พุ่นแล้วเลาะไปพุ่นเลย
บ่ค้างมันนี่ ยศเลยมันลายหนึ่งที่ยึดก่อน
แกงมาทางพุ่น แกงไปทางพุ่น
ทางไหน
อีกุ้งมันไล่เห็น โอ้น้ำสิเป็ดลิ้นเนี่ย
โอ้ยหน้าแถหน้าว่าพี่น้องเอ้ยตายได้แน่นี่
ถืออยู่บ่
พอได้กินอยู่ดอก
ได้ลายเนาะ
น้องฮดหมดละติ
เอา
นัวเขา
เก็บ
ปีนขึ้นรถ ได้ลายเลยได้
ได้ไล่เลยเนาะ
ได้รูปของของพวกคุณ
ส้มปลาขี้ไหนะ
วาบ <laughs> เดี๋ยวเอาไปสิโอ เอาอีกพวก
ตึงน้ำกินน้ำเนาะ
ตึกน้ำกินน้ำ
ມັນສູງກໍໄດ້ ຕົວນີ້ມັນເດ້ ຢູ່ໃນ ເນີ້ຍບໍ່ປິ່ນອອກ.
ຄືວ່າບໍ່ຖືກເນາະ. ມັນໃກ້ກັນໂພດວະ. ບໍ່ແມ່ນທາງລົງ. ຕາມມາພີ້ ຕามມາພີ້ ໂອ້ເນາະ.
ວ່າຈະໄດ້ລຸ້ນກົກກໍບໍ່ໄດ້ລຸ້ນຊ້ຳ.
ແລ້ວແຄມບໍ່ມີນະ.
ປາຄໍກໍບໍ່ຖືກເດີ ປາຄໍເກັ່ງກໍບໍ່ຖືກ.
ຂອງ ຂອງ
ຂອງ ຂອງເນາະ. ບໍ່ຂອງບໍ່ແຂງແລ້ວໜາວ. ໜາວແທ້ໜາວວ່າເນາະ. ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໜາວໆ ຢູ່ນອກໜອງສະ.
ພຸ້ນ ໂອ້ຍ ຕົວບັກໃຫຍ່.